สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นวันที่หลายๆคนรอคอยแล้วก็พูดถึงมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะสำหรับเช้าเมื่อวานนี้นะคะ ในงานมงคลสมรสระหว่างคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็คุณยิวฉัตรมงคลค่ะ จนต่อมานะคะก็เกิดเรื่องที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยฮือฮาเป็นที่สุดค่ะ นั่นก็คงมาจากภาพสินสอดที่ต้องบอกเลยนะคะว่าจัดเต็มไม่น้อยหน้าใครของจริงค่ะ โอ้โหประโคมไปด้วยสร้อยแหวนเงินทองเต็มไปหมดเลยนะคะหลังจากที่นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยได้มีการประกาศเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่มือใหม่ป้ายแดงนะคะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยต่างเข้ามาร่วมแสดงความดีใจกันอย่างล้นหลามเลยค่ะทั้ง เอฟ ซี เอยแล้วก็คนในครอบครัวเอยนะคะก่อนที่ต่อมาเนี่ยจะมีการประกาศเตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับหวานใจอย่างหนุ่มยิวฉัตรมงคลนะคะแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะชมงานมงคลสมรสที่อบอวลไปด้วยความรักแล้วก็ความสุขของทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าฤกษ์งามยามดีค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะโอ้โหถ้าเป็นใครเป็นโปรโมชั่น Shopee เนี่ยช็อปกันแหลกเลยค่ะก็มาถึงนะคะวันที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยนะคะเมื่อทางด้านคุณเจนนี่และคุณยิวเนี่ยได้มีการเข้าพิธีมงคลสมรสแล้วที่บ้านเกิดค่ะโดยภายในงานเนี่ยก็มีทางด้านของครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะที่มาร่วมงานกันทุกอย่างเนี่ยมีการจัดขึ้นตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งบรรยากาศในงานนั้นค่ะก็ได้มีการไลฟ์ เรียกได้ว่าไลฟ์ให้กับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะผ่านทาง Facebook รัชนกสุวรรณเกตนั่นเองค่ะโดยช่วงบรรยากาศของการแห่ขันหมากนะคะก็เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะเริ่มต้นด้วยพิธีสงฆ์ในเวลาต่อมานะคะจนมาถึงในช่วงของไฮไลท์ค่ะที่หนุ่มยิวเนี่ยได้มีการมอบสินสอดให้กับสาวเจนนี่นะคะจากที่เห็นเนี่ยก็จะมีกล่องใส่ทองคำเนาะเป็นกล่องใหญ่ๆประมาณสี่กล่องแล้วก็ข้อมงข้อมือของสาวเจนนี่เนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยทองคำประดับประดาอยู่ในแขนน่ะนะคะแล้วก็ใครเห็นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอลังการแบบสุดๆสมกับแล้วที่แบบว่าเป็นความปังอะนะคะคู่นี้อ่ะมันเหมาะสมกันมากๆแล้วนะคะเขาได้มีการบอกกันแบบนี้ค่ะหลังจากนี้นะคุณผู้ชมขาก็มีอีกหนึ่งข่าวดีค่ะสำหรับสาวเจนนี่นะคะหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยก็คงจะเห็นได้ว่าเธอนั้นเนี่ยเคยมีประเด็นกับคุณพ่อนะคะแล้วก็ทะเลาะกันจนเป็นแบบว่าเรื่องราวใหญ่โตเลยค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะวันที่ลูกแต่งงานอ่ะพ่อก็คือพ่อนะคะแม้ไม่ได้ไปงานของลูกสาวก็ได้มีการแชทอวยพรหาลูกสาวในวันแต่งงานด้วยโดยบอกเขาว่า ตอนเช้าเป็นวันสำคัญสำหรับนุ้ยกับลูกยิวพ่อขออวยพรให้ลูกทั้งสองจงมีแต่ความสุขนะลูกขอให้ครอบครัวของลูกมีแต่ความเจริญเจริญเข้ามาตลอดไปนะลูกพ่อไม่มีของขวัญอะไรจะให้นอกจากคำอวยพรแล้วอยากเห็นลูกมีความสุขนะลูกพ่อรักลูกครับโอ้โหเรียกได้ว่าสาวเจนนี่นะคะก็มีการตอบกลับค่ะบอกว่าค่ะพ่อขอบคุณนะคะไว้โอกาสดีๆจะพายิวเข้าไปไหว้พ่อนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็บอกอีกนะคะว่า ทำเอาหลายๆคนค่ะผู้ชมขาด้วยความเป็นพ่อลูกใช่ไหมคะความสัมพันธ์มันก็ยังคงแบบลึกซึ้งยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ หลายคนที่ได้เห็นเนี่ยก็อดยิ้มแทบไม่ได้เลยนะคะสุดท้ายค่ะผู้ชมขาต่อให้ทะเลาะกันยังไงนะคะพ่อก็คือพ่ออยู่วันยังค่ำค่ะก็ยังคงเป็นครอบครัวเสมอนะคะยังไงก็ตามค่ะทางไทยนิวนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคุณยิวแล้วก็คุณเจนนี่ด้วยนะคะขอให้ความรักของทั้งคู่เนี่ยมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม